เอ๊ะ
คือเอาจริงเราอยู่ออนเซ็นอะเราควรที่จะ
ใคร
ไปอันนี้นะ แต่ช่างมันเถอะ
อ๋อคือแอดยูมิโกะเขาก็ออฟไลน์เหมือนกันก็เขาก็ ไม่อยู่จอเหมือนกัน
ใช่คือแกไม่อยู่จอ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวประกาศตรงนี้กันสำหรับ ไลฟ์ถ้าไลฟ์นี้ดับอีกรอบไม่ไลฟ์แล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วนอยสุดๆนอยแบบมากๆนอยตะโกนเลย
ฮายโอครับทุกคน
เปิดไลฟ์แล้ว
ฮะ
เปิดไลฟ์แล้วรู้ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
ก็ที่ประกาศตะเกียว่า เดี๋ยวถ้าไลฟ์ดับอีกทีนึงไม่ไลฟ์แล้วน้อยมากๆก็คือพูดในไลฟ์นี่แหละ ก่อนคลิปโลต่ออ่ะคือไม่ไหวจริงแบบ มันมีปัญหาเกินไปอ่ะ <coughs> โอเค เราจะไปหาคนข้างบนกันไหมเพราะว่าเขาอยู่ห้องออนเซ็นอ่ะ ไปเปล่า รู้แหละว่าเองไม่อยาก
แต่เรา อะไรนะ
ไปเปล่า
ไปก็ไป
เอาอยากไปหาประธานสีอยู่
โอเค
แต่มีคนนึงที่ไม่อยากอยู่ด้วย ออกมา
เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ออกมา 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 ออกมา
โอ
ออกมา
เคครับโอเคครับโอเคครับ
นั่นแหละ
โลกี่โมง
ไม่รู้
สาม สอง อ่ะสาม
ไม่
โอ้ใจเย็น
ประธานสีหายประธานสีหายแล้วอ่ะ
โอ้
คนอุตส่าห์ไปหา
เกมไปแล้ว
ชิ
เกมไปกี่คนละเหลือห้าคนแล้วว้าว
ใช่รู้ ไม่หมายถึงประธานสีหายที่เขาถอคือแกออกมีสีไปแล้วเขาจะเข้ายังไงเขาจะอันนี้ยังไง
เอาละได้ละคีโปสาม สอง หนึ่ง action
น้องพี่อยู่ไหนอ่ะหนูไม่เจอ
ข้างล่างครับเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวพี่ลงไปตอนนี้แหละตอนนี้ ลง
ผมเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
พี่ใส่ชุดนี้เดินได้ไหมขอถาม
แล้วแต่พี่เลยผมใส่ชุด ผมเกือบหยิบชุดผิดตัวด้วย
ถ้าพี่ใส่ชุดนี้พี่ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นเพราะฉะนั้นพี่ถอดแบบ ฮิฮิ พี่ว่าพี่ถอดแว่นแล้วพี่ดูสวยกว่าไงไม่รู้
ผมรู้สึกว่าใส่แว่นแล้วเท่มากเลย
ชุดพี่โป๊ปะหรือว่าไม่โป๊
กางเกงสั้นมาก
หรอ
ใช่ ถ้าอยู่กับแม่แม่ตีแน่เลย
ก็จริงอะ
โดนพี่ ซาร่าบ่นแน่
ไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ว่าเลย เพราะพี่มีชุดเปลี่ยนตั้งหลายชุด ผมมีแค่ชุดเดียว เพราะผมขี้ลืม
พี่มีหลายชุดแต่พี่ก็มีแต่ชุดเดิมๆอะ
แง่ ไปไหนดีครับ
พี่กำลังคิดอยู่ครับมันก็มีแต่สาธารณะที่พี่ชอบพี่ชอบนั่งที่สงบ
ไปแข่งวิ่งกัน
ไม่
ผมแช่ออนเซ็นแล้วไงพี่บอกมันหายดีแล้ว
พี่บอกมาช่วยบรรเทาพี่ไม่ได้บอกว่าช่วยให้มันหาย100%สักหน่อย
หายแล้ว
มันต้องใช้เวลารักษา
ผมมีอะไรจะบอก
ว่า
ผมจะวิ่ง ถ้าไม่อยากให้ผมวิ่งก็จับผมให้ได้สิ <laughs> ไม่ทันวิ่งเลย
ดูถูกพี่เกินไปแล้วนะ
พี่ขี้โกง
ดูถูกพี่เกินไปแล้วนะ
โกง พี่ขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกง
ปล่อยผม ฮ่า โอ้ย ปล่อยผม ผมหายดีแล้ว
เจ็บไหม พี่ได้ยินเสียงโอ้ยเลย
ไม่พี่ฟังผิดมันไม่เจ็บ
ไม่
พี่ฟังผิด
พี่เปลี่ยนชุดแป๊บนึงพี่โดนพูดงั้นแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ใส่โป๊เกินไปเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเลยนะ
ต้นพูดอะไร
ไหน โซนเหนียวเนาะ
สนุก วิ่งแข่งกัน
จิกตัวอยู่จะวิ่งทำอะไรเยอะแยะ
พี่ก็เห็นนี่ผมไม่เป็นอะไรแล้ว
แต่เมื่อกี้ตะโกนออกมาดังโอ้ยยังไม่เป็นไม่ได้เร็ว
พี่ฟังผิด
พี่ไม่ฟังพี่อุ้ยมีแถวนี้หรอ
มันร้อนเฉยๆอะเปล่า
ไม่หรอกพี่ว่าไม่ใช่ พี่พูดตามตรงว่าพี่หาใครไม่เจอเลยพี่หาคน
เขาไปพักหมดแล้วหรือเปล่า
พี่ว่าเขาอยู่ในนี้แน่เลย
เพ ราะว่าวันนี้ไม่มีเรียนนี่ แล้วมันเข้าไปได้ไหมอะ
ไม่ได้ประตูมันล็อก
มันคืออะไรอะ
มันเป็นห้องพยาบาลหอพักของพยาบาลแบบ หมอ
ได้ยินเสียงไก่
คนเลี้ยงไก่แหละ
เขาอยู่อะไรกันตรงนี้อะ
อ๋อ เหนื่อยใจไปดีกว่า
นี่นี่ แล้วเราเข้าหอพักอื่นได้ไหม
เข้าได้นะพี่ก็เคยเข้าไปแล้ว
ผมอยากดูห้องสีอะ โอ้ ใหญ่จังสวยมาก
เดี๋ยว
โอ้ โอ้ขอโทษครับลืมตัว
คือเราอยู่เขาเราดูจากข้างนอกได้อะไม่ว่าหรอกแต่ว่าอย่าเข้าไปข้างใน วันนี้
มันสวยมากโอ้ย
ห้องนี้ไม่มีคนห้อง
มีห้องว่างด้วย
นี้มีชื่อนะแต่ห้องว่างว่างมาก
ห้องของใคร ลิเอะคือใคร
ห้องนี้ไม่มีคน มีคนน้อยจังอันนี้ก็มีชื่อแต่ไม่มีตกแต่งฮะ
เขามานอนเฉยๆอ้าปาก
ส่งของส่งจดหมายอันนี้คือ ห้องของอ๋อ ห้องของคนแต่แทบไม่มีอะไรเลยนี่เหรอ ขึ้นไปได้นี่พี่มีอะไรเล่าขึ้นมาตามมาตามพี่มา
อึบ อึบ อึบเอ้ย อุ้มผมทำไม
ไม่รู้ ไม่ได้จะเจ็บก็เลยอุ้มมา
ไม่ได้เจ็บ สักหน่อย
นะนี่ ไง
โอ้
เห็นวันนี้ไหม มันมีเรื่องเล่า
เห็น
คือวันแรกที่เรามาใช่ไหม จำคนที่อยู่ห้อง
ครับ
A ผมดำได้ไหม
คนไหน
คนที่ผมดำตาดำอ่ะ อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
อ๋อ ทำไมอ่ะ
วันนั้นเขาอุ้มพี่ แล้วเขาก็พาพี่มาวันนี้ แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะ พยายามจะผลักพี่ลง ไปข้างล่าง มันอันตรายไม่ต้อง
ผมอยากดูปล่อยผม
ถ้าล่วงขึ้นมาทำไมบอกพี่สิ
ร่วงหรอกเชื่อผมสิ
งั้นเดี๋ยวพี่ลงไปก่อน
โอ้สูง
ถ้าตกพี่รอชุบเลยแหละ
ไม่ตกครับหน้าเก่งจะตายเห็นไหม
อย่าเจ็บอยู่ไม่กลับขึ้นไป ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้อ๋อนี่ไง
รอ เฮ้ยเขาจะไม่เป็นห่วงฉันได้ โอ้ยน้องก็คนเล็กโอ้ ย ทำไมเขาไม่เป็นห่วง
มาแล้ว ได้ยินเสียงมีคนบ่นอะไรด้วย แต่มันเบามาก
คนบ่นเหรอพี่ก็ได้ยินเนาะ
อ๋อแล้วใครอ่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าบอกมีผี
ไม่ใช่ผีหรอก
เอ้า
ใช่ผี
ไม่มีใครขอ ไม่ใช่หรอ
อืม ใช่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกด้วยพี่ก็ได้ยินเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
นี่คืออะไรอ่ะ ก็ดีเกินไป
เราดีเกินอ๋อคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเคย
หอดีหอของดี ว้าว โลกใบนี้ไม่มีใครเลย
เหงามากก็จริง
โลกใบนี้ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลย
คนอื่นไปพักหมดแล้วหรอ
มันไม่มีอะไรจริงๆแหละ คือพี่ไม่ได้อะไรนะแต่พี่รู้สึกเหมือนพี่มี เหมือนมีภาพแวบเข้ามาในหัวพี่ แล้วมันก็มีเสียงพูดว่า my queen อ้าว
อะไรนะ
พี่ พี่ไปอีกโลกนึงอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาพี่ไปอีกโลก